สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองห้าหกห้า ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นลักษณะไซด์เวย์ออกข้างโดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์นะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งศูนย์สี่จุดหนึ่งสองหนึ่ง จุดด้านเงินบาทนะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ สามสิบห้าจุดสี่ห้าเจ็ด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์โดยมีปัจจัยจากความกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยกระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยแม้สงครามระหว่างรัสเซียยูเครนยังคงยืดเยื้อขณะเดียวกันได้ลดความกังวลเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเฟดตามไปด้วย โดยตลาดดูจะให้ความสนใจประเด็นดังกล่าวลดลงด้านดัชนีดอลลาร์ยังอยู่ในทิศทางแข็งค่าส่วนกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะคะขายทองคำออก สองจุดศูนย์สาม ตันด้านเงินบาทกลับมาแข็งค่าเล็กน้อยเป็นปัจจัยที่ทำให้ทองไทยนะคะค่อนข้างทรงตัวในลักษณะ sideway หรือ sideway up ภาพรวมราคาทองคำยังคงเคลื่อนตัวตามปัจจัยข่าวที่เข้ามากระทบระหว่างวันระยะสั้นจะมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์และ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์และ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ด้านทองไทยมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ สามหมื่นห้าร้อย บาทและแนวต้านนะคะอยู่ที่บริเวณ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองห้าหกห้า ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำหนึ่งครั้ง ราคาเป็นบวกไปที่ ห้าสิบบาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะแต่ว่าบางครั้งแม่สินอาจจะตอบช้านะคะก็ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้านะคะและยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ